ลองสังเกตดูนะครับ ถ้ามี สาม สิ่งนี้ที่ผู้ชายทำกับคุณ แปลว่าเขายังไม่ได้รักคุณเลยครับ ข้อแรกครับคือเขาไม่มีเวลาให้คุณเลยครับ ไม่เคยติดต่อมาหา ไม่เคยโทรหาคุณก่อน มีแต่คุณที่ต้องโทรไป ถ้ามีสัญญาณเนี่ยแปลว่าเขายังไม่ได้ลงทุนกับความรักครั้งนี้ครับ เขายังไม่ได้ทุ่ม เขายังไม่ได้เห็นว่าคุณเนี่ยสำคัญหรือมีคุณค่านะครับ พูดง่ายๆเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนเราจะให้กับสิ่งที่เราเห็นว่าสำคัญจริงไหมครับ ถ้าเกิดว่าเขาบอกคุณว่าไม่มีเวลาแต่เขาไปเที่ยวกับเพื่อนได้ ไปกินเหล้ากับเพื่อน ไปเตะบอลได้ ไปดูหนังกับเพื่อนได้ แสดงว่าคุณยังไม่ได้สำคัญเป็นอันดับต้นๆในชีวิตเขานะครับ ถัดมาข้อที่สองนะครับคือไม่ให้คุณออกโซเชียลร่วมกับเขาเลยฮะ ที่เขายังไม่ให้คุณลงเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่อยากเปิดตัวอาจจะยังปิดอยู่หรือว่ายังไม่อยากให้ใครรู้นะครับว่าเขาคบกับคุณอยู่ครับ อันดับสามนะครับก็คือพูดจาทำร้ายจิตใจคุณตลอดครับเหยียดคุณหรือบางทีเนี่ยคุณอยากจะทำอะไรอยากจะทำธุรกิจตัวนี้เขาจะชอบบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอกคุณไม่มีความสามารถหรอกพวกนี้มันเป็นสัญญาณนะครับว่าเอ๊ะเขาอาจจะบูลลี่คุณอยู่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณหรือเปล่าทำไมเขาถึงไม่ให้เกียรติคุณทำไมเขาถึงไม่เห็นว่าคุณเนี่ยสำคัญหรือมีคุณค่านะครับถ้าเพื่อนๆเจอสามข้อนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เลิกแล้วเรากลับมารักตัวเองนะครับกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเดี๋ยวพัฒนาตัวเองดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะดึงดูดคนใหม่ๆที่ใช่เข้ามาในชีวิตครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้ลงลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมมีคอร์สที่ชื่อว่า Move on ไว้เชิญคิวถัดไปได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คบไปแล้วมีแฟนไปแล้วแต่ปรากฏว่าต้องเลิกแล้ว hurt แล้วอยากจะ move on หรือว่าเสียใจยังจมยังออกมาไม่ได้นะครับแนะนำให้เรียนคอร์สนี้เลยนะครับจากปกติเนี่ยจริงๆราคาเต็มมันอยู่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับเฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะผมให้เรียนฟรีนะครับให้คอร์สเนี้ยเรียนฟรีได้เลยนะฮะในนั้นเนี่ยอัดแน่นด้วยเนื้อหาความรู้รวมถึงวิธีการว่าเฮ้ยแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ยังไงที่ดึงดูดคนที่ใช่กว่าเดิมนะครับเพื่อนๆให้แอดไลน์แอด KruWoody นะครับแล้วมาบอกแอดมินว่ารับคอร์สนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ